นี่เล็กเสี่ยวหงข้าเจอคนคนหนึ่งด้วยแหละ ว่าไงอุ้ย คนคนนั้นมีชื่อว่าอะไรล่ะ คนคนนั้นมีชื่อว่า แย้มอะ แย้ม ใช่ นั่นแหละ แต่ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยร้ายเหลือทนเลยนะ ร้ายยังไงอะ เนี่ยเขาก็ไปพากลูกพากแม่เข้ามาละสิ อุ้ยร้ายแรงขนาดนั้นเลย ก็ใช่อะดิอย่าด่ามันเหลือเกิน อีชาติชั่ว อีจันไร อีกะหลี่ลอยฟ้า อีสมองหมามันยาควาย อีควายเอ้ย อีควายเผือกอีช้างน้ำ อีหมา อีอุ้ยอุ้ยใจเย็นก่อนนะอุ้ย
อีหมาลอยฟ้าอีควายแปดขวา
เดี๋ยวแม่งมาเห็นเข้าอุ้ยอย่าเพิ่งด่าอุ้ยใจเย็นผีทะเล
อี ญาติ
อีหน้าอีญาติผีทะเล อีหน้าหนังหมา อีควายดูดเลือด อีปิงดูดเลือดอี
อีเด็กปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนม ไม่รู้จักหัวงอกดำ
ชั่ว อีสมองหมา อีปัญญาควายอีบ้าบอ
ใจกูนัก
อีกะหลี อีกะหลีลอยฟ้า อีกะหลีดังหมา อีกะหลีตาชั่ว
ได
อีกะหลีแย่เว้ย
้ เอาไงเอากันสิวะ
ว้าวเฮ้ย
สถานีต่อไป สยาม ท่านผู้โดยสารสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปรถไฟฟ้าสายสีลมได้ที่สถานีนี้ Next station สยาม Interchange with สีลม Line.
ไอหัวไปเลย
อุ้ย โอเคค่ะ เดี๋ยวจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละ คือ อะไรเนี่ย อุ๊ยตายแล้ว
มึงมากันทำไม ใครเชิญ
จ้วย ก้าวขาออกแทบไม่ทัน